หนึ่งสองสามเจนเจนเจน ฮะ นี่คืออะไรอะหมดแล้วเหรอ มันเขียนว่า paper watch นาฬิกากระดาษ
ใช่
นั่นไหนอะไม่เห็นจะมีอะไรติดเลยอะปุ่มไหนอะปุ่มปลอมๆเนี่ยเหรอ อันนี้มันปุ่มปลอมๆนะ
มันอยู่ตรงกลางของปุ่มปลอมๆเลยอะ จะนูนๆหน่อย
โอ้ เฮ้ย เป็นคนมีเวลาแล้ว เป็นเวลากระดาษด้วย อ๋อถ้าคือ Apple Watch
ผ้าห่มซอฟต์พาวเวอร์ทำอะไรได้บ้าง ชุดนางงาม ทำผมยาว กระโดดยาง กางบอร์ดเกม คมกับแฟน roleplay ซีรีส์ดัง บังแดด ขนของ คอสเพลย์กระดึบพังตัวสร้างฐานทัพ แล้วก็บินเป็นซูเปอร์แมน ตอนนี้ผ้าห่มจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท เหลือ แปดร้อยเก้าสิบ บาท ลดถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้น
เพราะทุกการ support คือแรงสำคัญ หากคอนเทนต์ของเรามีความหมายต่อทุกคน ช่วยสนับสนุนทีมซอฟปอม ผ่านการ donate ที่ปุ่ม Super Thanks ได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและการ support จากใจจริงค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ softpomz Channel กลับมาเจอกันกับซื้อมาซื้อมาเพื่อค่ะ
ซอฟพร้อมยัง
พร้อมค่ะ ซื้อมาเพื่อชิ้นที่หนึ่งซื้อมาเพื่อ
ชิ้นที่หนึ่ง ซอฟจับเบาๆนะชิ้นเนี่ย
ขอใช้เงื้อเลยได้ไหมมันมัน sensitive ใช่ปะกลัวไปแบบ
มันไม่ sensitive
เอ้าอ้าวทำไมเราต้องเบาๆ
ก็ปั่นไปงั้นแหละ
เอ้าหยิบขึ้นมาได้เลยป่ะมันติดกันใช่ไหม
ก็ซอฟ ได้ใช่
อะไร
เดี๋ยวหยิบให้ดีกว่าซอฟเดี๋ยวหยิบให้มา
ทำไมมันมีอะไรบอก
มันไม่มีอะไร
เอ้าแล้วทำไมห้ามหยิบอ่ะ
เดี๋ยวบอกอ่ะนี่นี่นี่อันนี้
เอ้า อันเจนเจนเจน พวงกุญแจ
รู้จักไหมว่าพวงกุญแจจากไหน
จากไหนแปลว่าอะไรอะพวงกุญแจจากไหน
จากเรื่องอะไรลองดูด้านหลัง
ไฮคิวเหรอ
ใช่พวงกุญแจไฮคิว
พวงกุญแจไฮคิว
มีกุญแจติดไปด้วย
ใช่มีอันนี้กุญแจบ้านใครปะเนี่ย
กุญแจบ้านเราเอง
จริงปะเนี่ย
ใช่จะได้รู้ว่าเป็นพวงกุญแจเดี๋ยวไม่รู้ไง
โอ้เป็นพวงกุญแจพวงกุญแจบ้านเธอด้วย
ใช่
ได้เดี๋ยววันนี้เราจะ
ซอฟทำไมฟังดูเป็นมิตรจังเลยคำพูดเมื่อกี้
เป็นมิตรมากแล้วแล้วมันดูเหมือนมีลูกเล่นอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่าอ้าวตกใจมันไปเปิดตอนไหนอะเฮ้ยข้างหน้าเปิดได้โอ้มันคือต้องกริ๊งกริ๊งปะอย่างเงี้ยแบบเจ๊ง เฮ้ยมันเป็นทำไมเป็นเป็นซีนนี้นะ
ไม่มีอะไรซอฟมันอาจจะเป็นจังหวะเฉยๆ
มันจะวายวายมันจะเป็นวายวายนะวายวายแบบทำไมทำไมอะทำไมอะ
เขาอาจจะแค่ล้มสะดุดล้มเฉยๆ
เป็นจังหวะสะดุดล้มที่ ที่ดีจังเลยนะคะ เฮ้ยกิมมิกน่ารักอะ เข้าใจแล้วว่าทำไมต้อง นี่ค่อยๆเปิดด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ยถ้าเห็นแค่นี้ก็แอบ จึ๊บ ดูความประตูค่อยๆไหลดิ เขาแค่สะดุดใช่ไหมหรือว่าอันนี้เป็นซีนในเมะจริงๆไหมคะหรือว่าอันนี้เป็นมีมที่คนแบบว่า
จะบอกว่าจำไม่ได้จริงๆว่ามีซีนนี้ไหม อาจจะเป็น fan-made ก็ได้
อ๋ออาจจะ fan-made ก็ได
จำไม่ได้จริงๆเลย
้ เอากุญแจนี้ไปให้ใครไอ้ตรงเนี้ยได้แต่ถ้าอยู่ดีๆแบบยื่นให้คนอื่นแล้วแบบมันใกล้นี่เออจะตกใจนะเดี๋ยวกล้องสองดูใหม่นะเราสมมติเรายื่นยื่นพวงกุญแจให้เธอนี่กุญแจบ้านเราอะไรเงี้ยตกใจปะเขาต้องโดนมองแน่เลยเป็นคนยังไง feel เหมือนกุญแจห้องที่พักเหมือนกันนะ เฮ้ยชอบอะสนุก ชอบกิมมิกเนี้ยและนี่ก็คือพวงกุญแจจ้าเอ๋ จ้าเอ๋ไหมให้ feeling เหมือนแบบต้องลุ้นตอนเปิดประตูไปเจออะไรใครดีนะ
จริงๆมีชื่อแล้วนะคุณพวงกุญแจเนี่ย
อ้าวมีชื่อหรอชื่อว่า
ใช่ พวงกุญแจพัง
โอ้พังจริงนี่นะพวงกุญแจพังเออพังจริง
จริงๆจะบอกว่าผางเนี่ยเป็นแค่ชื่อเล่นเขามีชื่อเต็มของพวงกุญแจด้วยนะ
มีชื่อเต็มของกุญแจด้วยหรอ
ใช่พวงกุญแจเนี่ยชื่อว่าเอ๊ะลืมกระเป๋ากลับไปเอาดีกว่าพัง
เอ๊ะลืมกระเป๋ากลับไปเอาดีกว่าพัง
ใช่
ยิ่งพูดมันยิ่งล่อแหลมมากเราไปชิ้นที่สองเลยดีกว่าค่ะแสดงว่าคนจิ้นคู่นี้เยอะใช่ไหม
น่าจะเป็นคู่ที่เยอะที่สุดในเรื่องแล้วล่ะ
เป็นเมนคู่เมนที่สุดแล้วละมั้งเนาะอยากรู้เลยว่าถ้าชาร์ปเห็นชาร์ปจะ react ยังไง ซื้อมาเพื่อนี่เขามีการคลุมผ้าเกิดขึ้นคุณผู้ชมทีมงานด้านหลังเรามีการแบบว่ามีผ้าอย่างเงี้ยแล้วแบบเป็นผ้าเหมือนปิดของไว้แล้วก็แต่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 อย่างนี้อยู่ข้างหลัง ใช้ผ้าอะไรรู้ป่ะผ้าห่มซอฟต์พาวเวอร์ฉลองครบรอบสิบเอ็ดปีในการคลุมด้วยนะมีวางจำหน่ายแล้วสามารถสแกน คิว อาร์ code ได้เป็นลายที่แบบทีมซอฟปอมตั้งใจออกแบบและดีไซน์กันมากๆเลยเอามาแล้วเหรอชิ้นที่สอง
จะบอกว่าชิ้นนี้มูลค่าสูงมากเป็นสิ่งของที่มีมูลค่าที่สุดแล้วในรายการนี้
ในรายการนี้หรอ
ใช่เป็นของที่มีมูลค่าที่สุดตีมูลค่าได้แบบ
ฉันพยายามจะขยับหน้าเธอก็พยายามจะขยับกล้องมาบังหน้าฉันทำไมกำลังจะคิดอยู่ว่าแบบมากที่สุด
อ่ะเราให้ดูแพคเกจจิ้งก่อนเลย
อ่ะให้ดูแพคเกจจิ้งเหรอห้าหกร้อยไหมแพงสุดเจ็ดแปดเก้าร้อยอ่ะไม่เกินพันหรอกเราคิดว่าซื้อมาเพื่อปกติของมันจะต้องแบบราคาไม่ได้แพงไม่ได้แรงแต่ซื้อมาทำไมนะเราก็งงๆอะไรเงี้ยเฮ้ยมันดูแพงอยู่แพงแต่กล่องหรือเปล่าข้างในก็คือมีเงินสดนะเป็นของที่แพงที่สุดในรายการเพราะข้างในมีเงินสดแน่ๆเลย
แพงกว่านั้นอีก
ทองคำแท่ง อยู่ข้างใน
ลองเปิดดูก่อนดีกว่า
เอาล่ะหนึ่งสองสามเจนเจน ฮะนี่คืออะไรอะหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
หรือข้างในมีของอีกเลยแพง ไม่มีเฮ้ยนี่อะไรอะเห็นข้างหลังอะมันเขียนว่า paper watch นาฬิกากระดาษ
ใช่
ฮะแต่มันมันเป็นกระดาษจริงแล้วมันยังไงอะ
มันเป็นนาฬิกาที่เป็นกระดาษ
แล้วฉันใส่ ฉันต้องถอดออกใช่ไหมได้แล้วเนี่ยก็จะกลายเป็นของที่
มีมูลค่าของจริง
มีมูลค่าของจริงของรายการนี้ข้างในดูมีเครื่องยนต์กลไกนะ
เมื่อกี้ก็แค่ปั่น ลองใส่ก่อน
ต้องใส่ก่อนเนาะเอ้ยมันใส่ได้เหรอยังไงอะ
ใส่ได้จริงๆเลย
อย่างนี้อ๋ออ๋อพอจะ get อาจจะ feel แบบอย่างนี้ไหมโอ้ยได้แล้ว paper watch มันไม่ได้จะช็อตใช่ปะ
ไม่ช็อตซอฟ
หลวมตัวใส่ขึ้นมานั่นไหนอะไม่เห็นจะมีอะไรติดเลยอะแบตหมดเหรอ
ซอฟต้องบอกว่าจงเปิดโอมานก่อน
นี่แกงเราแล้วล่ะนี่แกงเราแล้วล่ะ
เอามันมีปุ่มให้กดอยู่
ปุ่มไหนอะปุ่มปลอมๆเนี่ยหรออันนี้มันปุ่มปลอมๆนะ
มันอยู่ตรงกลางของปุ่มปลอมๆเลย จะนูนๆหน่อย
โอ้ เฮ้ยเป็นคนมีเวลาแล้วเป็นเวลากระดาษด้วยอ้าวหายไปแล้ว อ่ะ เฮ้ยดูเวลา
นี่ตรงด้วยตรงด้วยนี่ให้ดู
ห้าโมงสี่สิบแปดนาที
ตรงแดว
แล้วมันก็จะออกแป๊บเดียวจะหายไป อ๋อถ้าคือ Apple Watch ต้องแบบนู่นนี่นั่นใช่ไหมอันนี้ก็คือแบบ อ๋อวิกดดูวันที่ได้กดดูเวลาได้จับเวลาได้ด้วยบ้าบอ
เป็นไงเท่ปะล่ะ
โอ้เท่อยู่นะเป็นกระดาษอะ
ใช่
แพงที่สุดเหรออันนี้เท่าไหร่ร้อยเก้าเก้า
มันมันแพงกว่านั้น
แพงกว่านี้เหรอ
ใช่แพงกว่านั้น
สองร้อย
ซอฟร้อยเก้าเก้ากับสองร้อยเธอทายทำไมบาทเดียว
<laughs> เอาก็แพงกว่าไงสองร้อยห้าเก้า สามเก้าเก้า สี่เก้าเก้า
ประมาณสามร้อยกว่าบาท
Really
ถ้าเทคโนโลยีเลยนะกระดาษนี้โดนน้ำไม่เปียกด้วย
กระดาษโดนน้ำได้
ใช่กระดาษโดนน้ำได้ด้วย
หรอมันโดนน้ำได้หรอ
ใช่ก็กันเหงื่อไงกันเหงื่อ
กันเหงื่อแต่ไม่น่าจะแบบเหมาะกับการแบบล้างมงล้างมืออะไรอย่างงี้ไหมเราคิดว่ามัน
ก็ถ้าไม่โดนก็ดีกว่า
เราว่ามันเป็นที่คั่นหนังสือได้เลยนะเหมือนไว้ดูแล้วแบบกดว่าโอ้ตอนนี้กี่โมงแล้วนะที่อ่านหนังสือไปอะ feel เหมือนที่คั่นหนังสืออยู่นะด้วยความแถบของน้องอะหรือมันจะเอาไว้แบบ ไว้ทำอะไรดีกะเสียดายเรื่องปุ่มอย่างเดียวเลยที่มันดูยากว่าต้องกดตรงไหนทำไมเขาไม่ดีไซน์มาให้รู้ว่าเป็นปุ่มกดตรงเนี้ยเขาจะหลอกดีไซน์ไปทำไมและนี่ก็คือนาฬิกาข้อมือกระดาษว้าวว้าวเราว่าเป็นซื้อมาเพื่อที่น่ารักอันนี้ใช้ได้ถ้าเมื่อกี้เปิดมาเจอทองคำนี่คือแบบว้าวอย่างนี้เลยนะ
อ๋อได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไปเล่น
ซื้อมาเพื่อ ชิ้นต่อมาแล้ว
ใช่
ชิ้นต่อมาแล้ว
ใช่ชิ้นต่อมาไม่รอแล้ว
อะไรอะหนักไหมคะ
นิดหน่อย
ขออนุญาตต้องพลิกกล่องมาก่อนนะคะเพราะว่าแขนเคล็ดมันยกไม่ขึ้นเอาแล้วนะพลิกได้ปะ
ได้
หนึ่งสองสามฮะวะวะคืออะไร what กับฮะปืนฉีดน้ำหรือเปล่า ปืนเลเซอร์ปืนเหมือนปืนฉีดน้ำนะมันเขียนว่า water battle electric water gun
ใช่นี่ไง
electric water gun สงกรานต์เหรอแล้วทำไมมันมีเป้ายิงแบบจริงจังมากเวอร์นี่มาใส่ตรงไหนอะ เนี่ยเหรอ
จะถูกละใกล้ถูกละ
อ่าประเด็นคือรูอยู่ตรงนี้แต่ที่เล็งอยู่ตรงนี้ความอ่ะมันจะตรงเหรอ
ปกติก็เป็นแบบนี้สอบปืนทั่วไปอะ <laughs> ลำกล้องก็อยู่ข้างบนอยู่แล้ว
อ๋อเหรอตรงนี้มี open
จะบอกว่า
อุ้ยอะไรบอกอะไรตอนนี้อะไร
อันนั้นมันมันมันคือฐานมันคือฐาน
อ๋อตกใจเมื่อกี้แบบกำลังจะเปิดเลยและนี่คืออ่ะให้ดูก่อนว่าข้างๆมันมีเขียนจริงๆนะคะว่า
ที่ใส่ถ่าน
water battle electric gun แล้วข้างหน้าตรงนี้มีกระตุ้ยกระตุ้ยด้วยข้างหน้านี้มีกระตุ้ยกระตุ้ยด้วยอันนี้มีน้ำหรือยังคะ
ใช่บรรจุเรียบร้อยแล้วซอฟพร้อมเลยพร้อม
ไม่ได้ยินเสียงน้ำเลยอะดูดิ เฮ้ยมีอยู่ ได้ยินปะเสียงเหมือนกินน้ำอิ่มแล้วไปวิ่งจ็อกกิ้งอะแล้วเราต้องยิงกับอะไรอะคะ เขาทำอะไรคะคุณผู้ชม เอานั่นมันคือที่ใส่น้ำเหรอ ไม่รู้ ไอ้เราก็ซนอยากจะสำรวจไง เอ้าทำไมไม่บอกอ่ะ
อะไรซอฟซอฟไปทำอะไรมา
ก็แบบเออตรงนี้มันมีเดือยๆอะไรด้วยเนอะอุ๊ยอันนี้ดูเปิดได้นะก็เลยแรบเข้ามาเมื่อกี้ภาพไม่รู้ถ่ายทันไหมแต่แบบมันแรบออกมาเลยอ่ะเอ้า โอเค
นี่ซอฟถ้าซอฟอยากจะลอง test แบบ test ในนี้เลย
เทสในนี้เลย
ใช่
ซอฟจะเล็งไม่ค่อยได้นะแต่ก็ลองยิงเลยไหมอยากรู้มันเป็นยังไงอ่ะ
อ่ะลองยิง
หนึ่งสองสาม หู อันนั้นไม่ใช่เลือดนะนั้นหมึกที่ปริ้นมันหมึกมันละลายเฉยๆนะทุกคนโอ้มันดูเจ็บนะเนี่ย
เขาเลยเป็น electric เนี่ย electric
เราจะมายิงให้คนอื่นเจ็บทำไมอะ
เจ็บจริงเหรอซอฟ
ลองไหมล่ะ
ได้มาอ่ะมา
เอานะหนึ่งสองสาม
โอ้ยโอ้ยสนุกดีมันเหมือนแบบ
เป็นไง
ซอฟต้องลองเองดีกว่ามันก็เหมือนน้ำจิ๊ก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 เฉยๆเองอ่ะ
เอ้า ก็บอกว่ากลัวเจ็บแล้วเธอลองแต่แต่ซอฟเธอลองเอง
ไม่มันเบามากเบาจริงๆ
จริงเหรอ
จริงๆเบามาก
เฮ้ยเออจริงด้วย ใส่ฉีดก้นในสตูแรงกว่า <laughs> อุ้ยอันนี้โอเค
อันนี้โอเคอยู่
แต่เสียงมันอะทำให้ดูแบบตกใจอะคือยิงแบบเล่นๆขำๆยังได้แต่ว่ากับสงกรานต์ที่ต้องไปสู้กับถังน้ำที่สาดมาเนี่ยไม่มั่นใจเลยเพราะข้างในก็ใส่ถ่านเป็นแผ่นวงจรอิเล็กทรอนิกส์อยู่อาจจะไม่เหมาะเพราะมันไม่ได้ waterproof อะคะไม่เห็นเขียนโอเคนี่ซื้อมาเท่าไหร่อะ
นี่จะประมาณเกือบเกือบสามร้อย
เอ้าอันนี้แพงกว่านาฬิกาเมื่อกี้สิ
จริงๆจะบอกว่านาฬิกาพูดพูดราคาผิดไปเช็คมาแล้วนาฬิกาเมื่อกี้ร้อยยี่สิบเอง
เนี่ยเธออะเธออะ
ซื้อของเยอะราคามันมั่วมั่วซั่วกันไปหมด
ราคาไม่ได้มั่วความทรงจำเธอต่างและนี่ก็คือปืนฉีดน้ำ electric ซื้อมาเพื่อ เออพอได้อยู่ <laughs> ชิ้นต่อมา เออ
ชิ้นนี้ซอฟจะต้อง
สุดยอดเลยเอาไม่ได้
เดี๋ยวซอฟซอฟจะต้องตกใจจริงๆนะอันเนี้ย
เอาเฮ้ยมีการ brief ด้วยว่าซอฟต้องตกใจจริงๆนะ
มั่นใจว่าอันนี้ซอฟตกใจแน่แค่เห็นซอฟก็ตกใจแล้ว
จริงเหรอหนึ่งสองสามเฮ้ยตกใจ
ซอฟตกใจจริงๆอันนี้
ตกใจ ตกใจไม่ตกใจอ่ะเจออย่างเงี้ยอยู่ดีๆก็มาอย่างเงี้ยเก่ง <laughs> อะไรอ่ะที่ปิดฝาที่ปิดอะไรแล้วมันมีรูด้วยข้างในตรงนี้มีรูด้วยอ่ะเนี่ยอุ้ย มันมันดูมันดู ไม่ดีนะมันดูไม่ดีนะ
ไม่ดียังไง
มันต้องเป็น feel แบบของใช้ในบ้านแต่แบบมีความแกล้งแกล้งคนหน่อยแล้วก็แบบไอ้เจ้าเกลียวเนี้ยเดาเลยนะข้างในเนี่ยไอ้เกลียวเนี้ยต้องไปใส่กับอะไรก็ที่เป็นเกลียวที่เรามีที่บ้านใช่ไหม
อ่ะอุปกรณ์ช่วยสาธิต
ช่วยสาธิต
ชิ้นที่หนึ่งเบิร์กเนซึโกะ
ยาสีฟันโอ้ยาสีฟันเนซึโกะจะน่ารักแต่เธอจะให้มาใส่กับสิ่งนี้แล้วก็บีบออกมาจากรูเนี้ยนะเธอไม่บีบซอสช็อกโกแลตไปเลยอะถ้าอย่างนั้นอะ
ซอฟรู้ได้ไง
อย่าบอกนะเตรียมมาด้วยเหรอ
อ่ะอันที่สองอันไหนๆก็พูดแล้ว
แต่ว่ามันต้องถอดฝาเดิมออกก่อนนะ
ใช่
มันจะเสียบกันได้ไหมอะเฮ้ย
ถ้าเสียบไม่ได้คงต้องใช้มือจับแล้วล่ะ
เออมันเสียบยังไม่ได้นะแสดงว่าเราต้องดูดีๆว่าแบบอ่ะอันนี้หลวมไปไม่ได้ เนซึโกะรอดไปฉันจะไม่มีวันทำให้เนซึโกะแปดเปื้อน
นี่มีอีกตัวหนึ่งให้ทดลอง
อันนี้ไม่ใช่ซอสช็อกโกแลตใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ซอสช็อกโกแลต
อันนี้เป็น ยาสีฟันสมุนไพรอันเนี้ยเขาเขาเอาแบบมาไว้ใส่กับยาสีฟันเท่านั้นไหมหรือว่าจริงๆมันก็อะไรก็ได้มีเกลียวอะ
จริงๆก็อะไรก็ได้นะถ้ามันแบบฝามันใส่ด้วยกันได้
โอเคต้องบอกก่อนนะว่ากลิ่นอะกลิ่นสมุนไพรตอนนี้คือหอมมากเลยนะแต่ถ้ามันต้องมาบีบอย่างนี้อ๋อทำไมเราจะต้องมาแบบว่าใส่ขาแล้ววางยังไงวางเงี้ยนะวางในห้องน้ำเพื่อนมาบ้านเพื่อนต้องทักอะบอกเลย
อืมเนี่ยดูแบบมีสไตล์
เดี๋ยวขอกุญแจบ้านเมื่อกี้นะเดี๋ยวจะไปดูในห้องน้ำบ้านเธอเดี๋ยวจะวางเศร้าอย่างนี้ไหมนะอ่ะสมมติสมมติว่าเราตื่นมาเราต้องบีบขออภัยนะคืออันนี้เขาอาจจะแบบหัวเกลียวไม่ได้ไซส์เดียวกันแต่สมมติว่าใช่แล้วก็คือไงบีบอย่างเงี้ยหรอ ทุกคนต้องระลึกนะว่านี่คือยาสีฟันอย่าให้ของที่เป็นปัจจัยซื้อแบบแกล้งเป็น prop แบบนี้มันทำให้เรารู้สึกแย่ลง นี่คือ ทุกคนมันคือยาสีฟันไม่อยากให้คนดูเห็นเลยอะภาพมันดูแบบ แต่ยาสีฟันเขาใช้ดีมากนะบอกก่อน เออกลิ่นหอมมากเวอร์
ซอฟลองบีบลงนิ้วได้ไหม
อันบีบลงนิ้ว คือตอนนี้คือคืออยากจะหยุดแล้วคือยังไงมันจะติดหางแล้วเราต้องเป่าตตวัดยังไงอะอย่างเงี้ยหรอเธอ มันดูไม่ดีอะเอาเป็นว่าทุกคนรู้แล้วแหละว่าฟังก์ชันมันใช้ยังไงดีกว่าเราไม่อยากสาธิตไปมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยว YouTube จะแบนเรา
แต่มันกลิ่นหอมสมุนไพร
ใช่กลิ่นมันหอมสมุนไพรมากแต่เห็นวิธีการปาดเมื่อกี้ว่าจะปาดก็
กลิ่นสะอาด
เฮ้ยมันดูแปลกๆยังไงก็ไม่รู้เนี่ย
มันเลยซื้อมาเพื่อไง
โอเคซื้อมาเพื่อจริง ซื้อมาเพื่อ ชิ้นต่อมา
ชิ้นนี้จะเป็นชิ้นที่ซอฟหยิบยากที่สุดในในรายการซื้อมาเพื่อ
ปวดของปวดแขนอยู่เราเราพลิกมาก่อนได้ใช่ไหม
พลิกได้มันก็จะกระจัดกระจายมากเลย
เอ้าแล้วมันปลอดภัยใช่ไหม
ปลอดภัย
ฮะ
แนะนำให้เท
แนะนำให้เทเหรอ เทก็จะกระจัดกระจายไปเลยเราว่าจริงๆก็หยิบดีกว่านะมันมันกระจายเต็มพื้นในคราวนี้แล้วยังไงต่ออ๋อมันแบบเป็นลูกบอลปะเป็นแบบเอ๊ะเอ๊ะ มันดูดึงเพื่อ อ๋อ
ดึงให้สุดนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อมันเอาไว้แบบ บรรจุอย่างนี้ปะ อ่ะกดตั้งนานกดผิดที่ไปกดตรงนี้อ่ะต้องกดข้างในหนึ่งสองสาม เอ๊ะ
ซอฟลองยิงให้โดนมือเราเนี่ยมายิงให้โดนมือ
มันก็ไม่ อุ้ยเจ็บปะ
ไม่เจ็บมันเบามาก
อืมอันนี้คือปืนซื้อมาทำไมอันนี้คือปืนยิงลูกปอมปอม
ใช่แล้วปอมๆเนี้ยมันสามารถติดได้กับวัสดุพื้นผิวแบบเดียวเท่านั้น
แบบนั้นแบบตีนตุ๊กแกเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาแบบไหนที่เขาติดได้อะมันดูเป็นก้อนแบบเหมือนก้อนใยสำลีก็ไม่เชิงเหมือนเป็นก้อนขนก็ไม่ใช่
โอเคเบิร์ก
ขนแมวเหรอเก็บปัง หน้าตาหนูไม่อยากมาสุดๆเลย
Hello my friend Bo.
เขาติดกับขนแมวอ่ะเรางั้นเราไม่ทำเป็นยิงใส่น้องได้ไหมอ่ะ
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงก็ได้ไม่ต้องยิงก็ได้
ขอเอาอันเนี้ยมาติด ไหนอะติด
เฮ้ยตอนแรกมันติดอยู่นะ
ไหนอะติด
นี่ไงติดแล้วโอ้
โอ้ย โอ้แม่ขอโทษ
ซอฟจะต้องพยายามทำให้มันมีไฟฟ้าสถิตนิดนึง
แฮปปี้
ไปหวัดดีพี่เขาก่อนดิ
ก็ไม่ติดนะ นี่นี่แฮปปี้นี่หนึ่งลูกนะดูนะเฮ้ยปุ๊บนี่อยู่มือไหน
ไม่ดู
อยู่ตรงพื้น เออทำอย่างนั้นใช่ใช่แฮปปี้ทำถูกต้องแฮปปี้ต้องนอนลงก่อน เนาะ ก็ชิลา เราติดตรงไหนอะแมวฉัน
อามาเดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดูต้องทำให้เป็นไฟฟ้าสถิตก่อนนี่
อ๋อต้องทำบนขนน้องเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่มันต้องทำอย่างนั้นน่ะมันต้อง
ติดหัวตัวเองได้
ต้องทำไฟฟ้าสถิตก่อนน่ะ
แฮปปี้อยากทำอย่างนี้นะ แฮปปี้อยากเป็นอย่างนี้เหมือนแม่ไหมต้องดูนี่ต้องต้องต้องสลับด้านอย่างนี้เว้ยแฮปปี้ทำเหมือนแม่ไหม
เหนื่อยว่ะ
เฮ้ยติดแล้วนี่ไงอ้าว
แฮปปี้ไม่มีไฟฟ้าเลยอ่ะ
เฮ้ยฉันว่าฉันเจอความสุขละ ต้องขนสั้นหรือขนยาว
สวัสดีครับเรียกผมว่าไอ้จ๊าบ
ซูมแค่ตรงนี้เลยเนี่ยข้าวปั้นไส้บวยเม็ดบวย เออไข่เค็มไข่แดงไข่แดงไข่เค็ม
เฮ้ยตัวนี้ดีกว่า
เฮ้ยป้าเผา สวัสดีครับคุโด คุโดคุโดคุโดดูดินี่คุโดดูมันหัวแม่ดินี่นี่คุโด คุโดดูหัวแม่หัวแม่อยู่นี่ และนี่ก็คือชุดปืนบนขนสถิตไฟฟ้าค่ะเย้ เย้ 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 ครับมาดูนี่
สวัสดี
คืออะไร
มือปริศนาเอง
ใช่
อ๋อ
นั่นนั่นมันตัวปลอม
โอ้ยอะไรกันล่ะเนี่ยคุณยกหัวลงมาจะได้รู้เป็นพี่ชาร์ปเออนี่นี่นี่
อะไรอ่ะ
กุญแจบ้านมือปริศนา
แจบ้านมือปริศนาอนิเมะทำไมมันอนิเมะจังอ่ะ
นี่มาจากเรื่องอะไรดูข้างหลังก็ได้
ไฮคิวว่าแล้วเชียว
ใช่นี่ไง
อ่ะแล้วไงต่อ
มันมีชื่อด้วยนะครับมันมีชื่อว่าพวงกุญแจเอ๊ะลืมกระเป๋าเดี๋ยวกลับไปเอาดีกว่าพาม
อะไรอ่ะคุยกับแฮปปี้ดีกว่าแฮปปี้
เธออยู่กับเราก่อนนี่
เดี๋ยวก่อนครับ
อ๋อ
เออ
ทำไมชื่อมันยาวจังอ่ะ
เอ้าก็ลองถ้าเธอลืมกระเป๋าที่บ้านเธอยังไงเธอจะลองยังไง
ก็ต้องเดินกลับไปเอาเนี่ย
อ่าเราต้องทำยังไงถึงจะกลับไปเอาของในบ้านได้
ก็ต้องใช้กุญแจเลย
อ่าแล้วทำยังไงให้ใช้กุญแจ
มันจะช็อตปะเนี่ย
ไม่ช็อต
ทำไมทุกคนต้องระแวง
โทษนะเธอถามเหมือนเราเลยมันจะช็อตไปเนี่ย
มาจากมือปริศนาก็อะไรแบบนี้ทั้งนั้นอ่ะทำอะไรอ่ะมันดูมีนูนๆด้วย
อืม
เอ้ย อ๋อ แค่เนี้ยนะ
อ้าว
ครับไม่ตื่นเต้นหน่อยเหรอครับ
ไม่ตื่น
ซีซีนจิ้นอ่ะนะ
ไม่ตื่นเต้นอะไรเลยเหรอ
ตื่นเต้นแค่เนี้ยเหรอ
ซอฟปอม New Collection Self Bloom พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง เปิดให้ช็อปแล้วที่ Line My Shop และ TikTok Shop มีทั้งบัตรเปิดกล่อง art toy สุดเจ๋ง เพื่อการสุ่มให้สนุกขึ้นพันเท่า เสื้อ Self Bloom สองดีไซน์ ความหมายดีๆ พร้อมสีสันสดใส ตามมาด้วยกระเป๋าผ้า สอง ดีไซน์ใบใหญ่แถมให้พลังบวก griptok สุด cute จับถนัดมือ ถือแล้วดีต่อใจไม่ซ้ำใคร สแกน คิว อาร์ Code ช็อปที่นี่ได้เลย